What's up? Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Yeah. Nigga better turn me up. Nigga better turn me up.
ครับสวัสดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server ไทยนะครับกับเซิร์ฟเวอร์ 624 ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับสำหรับการรีวิวของ ID ผมนะครับเดี๋ยววันนี้ เขาเรียกว่า Key Message หลักของผมวันนี้ผมคือการมาเปิด เจ้าของอุปกรณ์ส้มนะครับว่าเราจะได้ออฟอะไรกันกับออฟหลักกับออฟรองนะก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิว ID ผมก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างที่อัปเดตไปแล้วบ้างนะครับผมหลักๆเนี่ยคือเป็นเรื่องของเลเวล ID ผมเนี่ยจบอยู่ที่ 39แล้วคือพยายามดันให้สุดอะคือมันดันได้มากกว่านี้แต่ผมรู้สึกว่าแค่ 100 EXP เดี๋ยวเราดันพรุ่งนี้ก็ได้เราไม่ได้แข่งกับใครอยู่แล้วนะเอาจริงๆคือจริงๆอะผมสามารถซื้อพลังงานแล้วก็ดันเพิ่มได้อีกแต่ว่าผมว่าผมพอดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับพลังปัจจุบันครับผมอยู่ที่ 71,535 นะครับอันดับครับปัจจุบันอยู่ที่ 514 นะครับผมการพันดาน ตัวละครสุดแกร่งนะครับแล้วก็กิล อะไรประมาณนี้เลย ส่วนเรื่อง ของในการฟาร์มเนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะมากคือจริงๆวันที่3เนี่ยมันจะเป็นวันที่ครบรอบของการเราฟาร์มเศษของเศษอุปกรณ์สีส้มได้นะครับจริงๆอ่ะเราไม่ขออะไรมากผมแค่อยากได้โจมตีอย่างเดียวพอออฟมันจะได้อะไรก็ช่างมันขอเป็นโจมตีแล้วกันนะครับ ไป HP มันก็โอเคกว่าป้องกันแล้วกัน อย่างน้อยผมก็เอามาใส่ G-Not ได้อยู่นะครับโอเครูปแบบทีมก็เหมือนเมื่อวานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นะครับผมก็เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ที่ใส่มาได้มาเมื่อกี้ครับเนาะเอามาใส่นั้น
今日の俺は昨日より強い。
โอ้เป็นกางเกงด้วยเนาะ พลังดีอย่างเยอะ ทีแรกก็อัพไปเรื่อยๆเลย โอเคตัน ปรับ <laughs> เสพหมด โอเคครับ ทีมก็ยังเหมือนเดิมอยู่จากเมื่อวานมาไม่ต่างอะไรมากครับเพราะว่าไม่ได้ตัวละครอะไรใหม่มากเพิ่มเติมนะแล้วก็อุปกรณ์ของเนี่ยผมก็ใส่เซตที่พยายามให้ speed มันสามารถ ตีฝั่งตรงข้ามได้แบบเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นนะครับผม
俺に道を示してくれ。
โอเคมันก็มีของที่ผมฟาร์มเพิ่มมาได้แล้วก็พลังก็จะดีขึ้นมาแล้วตอนนี้เนาะ
非常人ども、覚悟しろ。
อือฮึ โอเค
ラッシュルモード。
จึ๊บเดี๋ยวเราใส่ของ ที่มันดีกว่า
うん。身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを感じる。うん。
かえって混乱を招くだけだ。
จึ๊บ ที่เหลือก็จะเป็นป้องกันโจมตี เนาะเดี๋ยวผมก็เอามาใส่
これは我の戦闘 AI の性能テストでもある。
พวกประเภทอย่างนี้ดีกว่า ตัวละครรองที่เราจะปั้นไว้ ภายในอนาคตหน้าเนาะ โอเค
そんな殺気に気づかぬと思う。
EIR ผมก็ยังไม่ได้รีนะจริง มีความเร็วนิดนึง โอเคประมาณนี้เลย
今日の
ก็มันอยู่ที่ขั้นเท่าไหร่เขาเรียกว่าเป็นขั้น3แล้วนะครับผมก็จะไปขึ้นเป็นกรอบม่วงแล้วก็อีกนิดหนึ่งก็จะได้แล้ว หลักๆ ก็ พูดถึงไซตามะนิดนึงนะครับผมก็
趣味でヒーローをやっているもの。
ฟาร์มคือแนะนำว่าให้ฟาร์มจนจบไอ้ตรงเนี้ยคือพยายามอย่างที่ผมบอกว่ามันมีโควต้าเหลือเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปให้สุดนะ เสียดายเพชรไม่ต้องเป็นอะไรครับเพราะ เราจะได้จะเขาเรียกอะไรมันเป็นตาตรงเนี้ยเอามาปลดพวกของ story อ่ะมันจะได้เร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวอันหนึ่งแล้ว Movement Rider เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ว่าจะมีใคร บริจาคให้ผมไหมแล้วก็ รออันนี้นะครับจะเป็น ตัวแบบว่าฟังก์ชันนะ โอเค กระเป๋านะครับก็เมื่อกี้เปิดมาไม่มีอะไรละจริง ของ คือหลังจากนี้โฆษณาผมคิดว่าผมก็คงจะฟาร์มเอาของทองไปก่อนแล้วกันยังคิดว่าสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บพวกแบบ เป็นพวก เพชรแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเนาะ ให้ดูต่างๆ ดัน ท้าประลองนะครับผม ก็เปิดอะไร3วันเนาะ แล้วก็ศึกดวลนะครับก็เปิดไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็แนะนำว่าพยายามทำทีมให้คือง่ายๆพยายามเก็บอย่าแพ้ให้มากที่สุดพยายามแบบชนะให้ได้มากที่สุดนะเพื่อเราจะเอาเพชรนะไอ้ตรงนี้คุ้มค่ามากจริงๆพยายามทำทีมทั้งฮีโร่แล้วก็ปีศาจให้มันดีนะ ท้าสู้นะครับปัจจุบันก็ จริงๆฮีโร่เอพิศาจตอนนี้ผมตีแค่เลเวล ID เฉยๆตันอยู่ที่41นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่ได้ดันนะจริงวันนี้ก็ดันเท่าที่ทำไปได้แล้วแล้วก็นี่คือด่าน ถึงด่าน8ท้าต่อสู้นะครับผม อยู่ที่คอมโบอินฟินิตี้นะครับแล้วก็ท้าสู้ราชา คือถ้ามันเลเวล40เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ของม่วงไงผมแล้วก็กะว่าเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้เช้าดีกว่าพรุ่งนี้น่าจะเวล40พอดีเลย พรุ่งนี้คืองั้นพรุ่งนี้ผมน่าจะได้ของม่วงสัก 2-3 ชิ้นมา drop ก็ ยังไงผมก็ ซื้อดองอะไรเรียบร้อยแล้วพูดถึงของดองนิดนึงก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพยายามกดรีแล้วก็กดซื้ออะไรที่มันเด้งขึ้นมาให้กดซื้อไป อะไรไม่เด้งก็ไม่ต้องซื้อแล้วกันมันจะได้เสียไม่ต้องเสียดายของ อย่างนี้เป็นเศษคือวันจันทร์มันรีได้ไงก็แนะนำว่าพยายามซื้อของที่อย่างนี้ก็ผมว่ามันจำเป็นแล้วอะ พวกแบบเป็นการอัพดาว feel ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นเศษและพวกตาเนี่ยผมมองว่าช่วง 2-3 วันแรกซื้อไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยหยุดลงเพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วเพราะเราอยู่ตัวสามารถในการฟาร์มได้แล้ว กิลอะไรต่างๆครับก็ จริงๆไอ้ตาสุ่ม skill ผมว่ายังมันคุ้มค่ามันยังมีมูลค่าที่ต้องซื้อมากกว่าเพราะว่ามันเราต้องกระจิเขาเรียกว่ากระจายแบบตัวละครอัพเนาะครับผม ยีนผมแนะนำว่าให้เป็นตาอัพดาวดีกว่าเหมือนเดิมส่วนสุดดวนเนี่ยผมว่าอันนี้เราก็เก็บสะสมไปก่อนเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงจุดที่เราต้องใช้งานอะไรเยอะแต่ว่าผมแนะนำว่าให้เป็น หินแผ่นเอ้ยหีบแผ่นขั้น3นะครับผมเป็นเลเวล3เนาะ อันนี้กดรีไปไม่มีอะไรอันเนี้ยเก็บพยายามเก็บให้ได้เยอะสุดก่อนนะครับค่อยรีจนกว่าจะได้ของสีทองแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็ซื้อนะ ส่วนโซนรายวันนะครับวันนี้ผมก็ซื้อพลังงานมาอยู่ที่150แล้วก็ supply รายวันหรือกระป๋องม่วงผมซื้อที่100นะครับผม ประมาณนี้เลยหลักๆจริงๆผมมันดันเพิ่มได้อีก3เป็น300เพชรนะแต่ว่า วันนี้ผมว่าผมพอดีกว่าแบบว่าคนตามจริงอ่ะ 2-3 วันแรกมันควรจะดันพลังให้มากที่สุดนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นที่เราจะดันได้แต่ว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับจริงๆมันก็สามารถดันต่อได้แต่ว่าพอดีมันหมดช่วงเวลาที่ผมจะฟาร์มให้ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มพรุ่งนี้เช้าอีกทีแล้วกันนะครับก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร Costume Zone นะครับวันนี้ผมก็ซื้ออีกแพ็คเป็นแพ็ครายสัปดาห์ไปมันเป็นแพ็ค พลังงานนะครับแล้วก็เป็นแพ็คของกระป๋องม่วงอันนี้ซื้อไว้เพื่อมาเก็บสะสมแล้วก็ฟาร์มพรุ่งนี้ตอนเวล40แล้วกันได้ของม่วงแน่ๆคือฟาร์มสักนิดนึงสักประมาณ200กระป๋องแล้วก็เก็บจนเวล50ทีแล้วก็มาฟาร์มอีกรอบนึงเพื่อได้ของม่วงที่มันเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็โซนอะไรต่างๆที่ผมก็ไม่ได้ซื้อเนาะ อ๋อสุ่มเว้ย อ่าฮะ แล้วก็ไปที่ House อีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะรีวิว ให้ดู เพราะ figure เหมือนจะปลดแล้วใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะ หรือเพิ่งมาปลดวันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว ตรงนี้จะได้พลังแล้วก็บวกกับปาร์ตี้แนะนำว่าให้มาลงเก็บเพชรตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ผมก็ยังไม่ลงเลยลืม กายโนหนึ่งโอ้โหสุดยอด จะว่าไปก็คิดถึงพี่กายเหมือนกันนะเนี่ย อย่างเงี้ยแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไลค์นิดหน่อย แล้วก็ได้เพชรฟรีจากตรงนี้ด้วยคือมันเป็นช่องทางหาเพชรที่แบบผมรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยนะ โอ้ได้เพชรฟรี25เห็นไหม ผลงานนะครับก็มาเก็บสะสมเพชรได้ตรงนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ จริงๆตอนนี้ผมเปิดไปอยู่ที่120บาทแล้วก็คิดว่าไม่รู้จะทัน แต่คิดว่าไม่ได้ผมอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบของที่ผมจะได้เป็นปลูกบอมนะจริงๆคือระหว่างทางขอได้อะไรได้มาคุ้มค่ามากกว่าปลูกบอมผมว่ามันก็คุ้มแล้วอะเอาจริงๆ อันนี้ก็ตีของฟ้า25นะครับก็มีเวลา4วันอยู่ ก็ควรจะเก็บ quest นี้ด้วยเพราะว่าได้ของม่วงด้วยนะไปสุ่มเอาได้อะไร Silver Top 5โอเคสวย เติมอะไรต่างๆ โบนัสนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วแพ็คคัมภีร์ที่ผมเติมก็ยังเป็นราคาเท่าเดิมอยู่ แพ็คเนี้ยจริงๆตอนแรกผมว่าผมจะเติมผมจะกดใช้เพชรซื้อแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มแบบว่า แค่คุณได้วันหนึ่งวันละ150ผมคำนวณแล้วจริงๆว่ามันแพงมากๆเลยนะคือมันเหมาะกับคนที่อยากดัน XP แบบเรื่อยๆเขาเรียกว่าแบบเร็วๆอะผมว่ามันคุ้มอะ แต่ว่า <tsk> สำหรับผมแบบเติมน้อยๆแล้วมันมีเพชรที่จำนวนจำกัดมากแล้วมันอยู่ในช่วงสิ้นเดือนแล้วก็มันใกล้ต้นเดือนของปีหน้าแล้วอะผมมองว่าก็ไม่ได้คุ้มที่เราต้องแบบมาเปิดนะครับผมหรือว่ามากดซื้อตรงนี้นะก็ข้ามๆไปก่อนแล้วกัน โอเคครับสรุปคร่าวๆวันนี้ผมก็ได้ของที่ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแต่ว่ามองว่าก็คุ้มค่ามากที่แบบเปิดได้กันเป็นแบบว่า ของทองมันคือมันเป็นของทองที่มันใช้ได้มันดีกว่าของที่เป็นของป้องกันที่เอามาแล้วมันไม่ได้ใช้อะผมมองว่าอันเนี้ยมันคุ้มกว่านะ จึ๊บๆ อันไหนใช้ก็ย่อยไปแล้วก็มาอัปส่วนนี้ พลังเด้งมา80,000แล้วแป๊บเดียว ก็คิดว่าน่าจะ ท็อปก็อยู่นิดนึงแล้วกัน <chuckles> เพราะตอนนี้ทุกคนน่าจะพาพลังไปเกือบ100,000กว่าๆแล้วนะครับคือแบบทุกคนดันเร็วมากๆจริงๆนะ คือทุกคนจบประมาณเวล40แต่ผมจบ39ก็เก่งอยู่นะ <chuckles> โอเคครับคลิปนี้ผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้ครับยังไงก็ได้ของที่แบบ <tsk> ต้องการมากๆจริงๆแต่ว่ามองแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีมากกับของทองที่ได้เป็นแบบ HP แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ได้แบบว่าได้ใช้งานดีกว่าไม่ได้ป้องกันนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้ถ้าผมพูดผิดประการใดก็กราบขออภัยนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ